มาคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่สี่ของเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้อากาศที่วัดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า พูดถึงเรื่องภพนี้และภพอื่น ชาตินี้และก็ชาติหน้า เราจะมาศึกษาในประเด็นนี้กัน ว่าการที่ทำอะไรแล้วมันมีวิบาก มันส่งผลให้เราได้ไปสู่ภพดีหรือภพไม่ดี ภพแปลว่าสถานที่เกิดเนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่าภพเป็นเหมือนผืนดินภพเป็นเหมือนผืนนา ภพเป็นเหมือนกรรม นะฉะนั้นเมื่อมีภพนี้แล้วก็ต้องมีภพอื่น พระองค์ทรงตรัสว่ามนุษย์และสัตว์เทวดา สัตว์นรกทั้งหลายมีภพไม่แน่นอน พราหมณ์เขาบอกว่าเขาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเขาต้องกลับมาเป็นมนุษย์อีก แต่พระเจ้าทรงตรัสว่า เป็นไปได้ยากยกเว้นแต่ผู้นั้นเป็นโสดาบัน โสดาบันก็ต้องมีธรรมตามหลักของศาสนาก็คือเป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า ศรัทธาความเชื่อเนี่ยในพระธรรมในพระสงฆ์และก็มีศีลเป็นอย่างดี อันนี้จะได้มนุษย์สวรรค์มนุษย์สวรรค์ นะเจ็ดครั้งก็จะปรินิพพาน แต่ถ้าปุถุชนทั้งหลายที่ไม่ได้ ฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่นับถือพุทธศาสนาแล้ว พระเจ้าเป็นฐานะที่เป็นไปได้ยากเหมือนกัน วันนี้เราจะมาศึกษาในประเด็นนี้ นะพระพุทธเจ้าทรงตรัสกับเทวดามาทูลถามถึง ความที่ คนบางคนนั้นน่ะ ตนีเนี่ยเมื่อเขาเป็นตนีแล้ว เขาตายไปแล้วเนี่ยเขาจะไปเกิดในที่ไหน กับบุคคลที่ไม่ตนีแล้วเนี่ยเมื่อเขาตายแล้วจะต้องไปเกิดที่ไหน นะ ก็เราเชื่อแน่ว่าภพนี้มีภพหน้าก็มีชาตินี้มีชาติหน้าก็มีอย่างนี้เป็นต้นนะ พระองค์ก็ทรงตรัสกับพราหมณ์ว่ากับเทวดาว่า ชนเหล่าใดนะ ในโลกนี้เนี่ยเป็นคนตนีเหนียวแน่น ดีแต่ว่าเขามีการกีดขวางคนอื่น ผู้ให้อยู่ และคนเหล่าอื่นนั้นก็ย่อมเข้าถึงนรกนะ คนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรกสัตว์เดรัจฉาน หรือยมโลกยมโลกก็คือโลกของ พญายมนะ หากมา ถึงความเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์เกิดในตระกูลที่ยากจน จะหาเสื้อหาผ้า หาความร่าเริงความสนุกสนานได้ยาก นะพระองค์ทรงตรัสว่าคนพาลเหล่านั้นแหละ ต้องสิ่งที่ประสงค์อยากได้ สิ่งใดแก่ของผู้อื่นก็ไม่ได้สิ่งนั้นนะ แม้แต่ความปรารถนานั้นก็เป็นผล ในภพนี้ ก็คือเกิดมาลำบากยากจนแล้วปรารถนาอยากจะมีรถมีบ้านมีอะไรอย่างคนอื่นก็ทำไม่ได้มันไม่ได้นะ พระพุทธเจ้าว่าเนี่ยขนาดภพนี้ยังทุกข์แล้วภพหน้าก็ต้องเป็นทุกขติอีกด้วย เพราะว่ามันส่งผลนะโยม ถ้าในภพปัจจุบันนี้มันเกิดความแร่งแค้นเกิดความทุกข์ยาก จิตใจก็หาความสุขไม่ได้ จิตเตนะสังกิริเถทุกขติปฏิกังขาเมื่อจิตเศร้าหมอง ทั้งในภพนี้นะเมื่อตายไปไปสู่ภพหน้าก็ย่อมได้ทุกข์อีก ฉะนั้นแค่ความตนีตัวเดียวทำให้จิตใจเศร้าหมองจิตใจวุ่นวาย โอ้ยอะไรต่างๆนานานะพระเจ้าว่าอันนี้แหละเป็นเพราะความตนี นะ แต่ถ้าคนที่ไม่ตนีล่ะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเมื่อเขามาเป็นมนุษย์รู้ถ้อยคำ นะปราศจากความตนีเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นผู้มีความเคารพอย่างแรงกล้านะ ชนเหล่านี้ย่อมปรากฏในสวรรค์เป็นที่อุบัติ นะ ฉะนั้นเมื่อเรามีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขามีความเคารพอย่างแรงกล้าแล้วนะเขาจะ เกิดบนสวรรค์ อุปตินี่แปลว่าการอุบัติอุบัติขึ้นบนสวรรค์นะ หากแม้ว่าเขามาเกิดในเมืองมนุษย์ก็ย่อมเกิดในตระกูลที่มั่งคั่ง มีผ้ามีอาหารมีความร่าเริงมีความสนุกสนานโดยไม่ยาก แล้วก็พึงมีอำนาจแผ่ไปในโภคทรัพย์ของผู้อื่นที่สะสมไว้ บันเทิงใจอยู่นะนั่นเป็นวิบากในภพนี้ ตั้งภพหน้าก็เป็นสุคติ คนไม่ตนีเนี่ยได้ทั้งสองเลย เพราะชีวิตคนเราท่านผู้รับชมรับฟังทั้งหลาย เมื่อกายนี้แตกสลาย นะวิญญาณก็แตกสลาย นามรูปก็แตกสลาย นะเมื่อมันแตกสลายแล้วนะ ก็ ก็แยกกันไปนะ ดินก็ไปสู่ดินน้ำก็ไปสู่น้ำไฟก็ไปสู่ไฟลมก็ไปสู่ลม อินทรีย์ทั้งหลายคือตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ล่องลอยไปในอากาศ เหลือไว้แต่กระดูกขาวเพียงดังขนนกพิราบนะ ทับถมแผ่นดินเป็นเพิ่มพูนแผ่นดินขึ้นอีก อันนี้แน่นอนความตายมีแน่นอนแต่หลังจากการตายแล้วต้องเกิด ส่วนจะเกิดเป็นอะไรนี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า เหมือนโยนท่อนไม้ขึ้นไปอากาศ บางครั้งก็เอาโคนลงบางครั้งก็เอาปลายลงบางครั้งก็เอาตรงกลางลง มันไม่เที่ยง สำหรับผู้ไม่มีศรัทธาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีศีลเป็นที่มั่นคง องค์ทรงตรัสว่า อุบัติขึ้นของเขาหรือภพหน้าของเขาไม่เที่ยงแท้นะ แต่ถ้าเป็นโสดาบันนะเที่ยงแท้ นะเป็นเที่ยงแท้ เพราะฉะนั้นนี่เราก็มาเห็นได้ว่า เราสามารถสร้างที่เกิดให้กับตัวเราได้ สร้างภพใหม่ให้กับตัวเราได้ หลายคนเอามาโอ้สร้างไม่ได้หรอกเป็นกรรมลิขิตต้องเป็นไปตามกรรมนะ พระเจ้าอะสามารถทำกรรมให้มันดีแล้วก็ไปเกิดที่ดีได้ เห็นไหมวิธีบอกของพุทธเจ้าวิธีสอนของพุทธเจ้า เบื้องต้นเนี่ยสอนให้เราละความตนีก่อนหัดบริจาค วัตถุสิ่งของและนอกจากนั้นบริจาคสูงสุดกว่าการบริจาคคือการ บริจาคการให้อภัย นะทุกวันที่มันเกิดเป็นเรื่องราวมากมาย นะคล้างแค้นกันอยู่ที่เขาเคารพที่เขาลบราค่าฟันกัน ก็เพราะว่าไม่บริจาคหรือไม่ สละความพยาบาทก็เลยอาฆาตแค้นกัน แล้วไม่มีที่สิ้นสุดเวรไหนๆไม่มีที่สิ้นสุดเพราะทะเลาะกัน แต่เวรไหนๆย่อมสิ้นสุดเพราะการมา ทำความเข้าใจมาให้อภัยทานต่อกันเห็นไหมฮะ อันนี้หลักของพุทธศาสนาสอนเรื่องอย่างนี้ ฉะนั้นภพหน้ามีแน่นอน คนทุกคนนะถ้าจะพูดถึงตายแล้วเนี่ย พระเจ้าว่า ถ้าตามหลักเนี่ยไม่ตาย เพียงแต่เปลี่ยนสภาพนะ คือกายนี้แตกสลายแล้วจิตวิญญาณนี้ เมื่อมีจิตมโนวิญญาณไปครองแล้ว ก็ไปอาศัย ธรรมอันเป็นเหตุและเหตุที่เป็นธรรมให้เกิดขึ้นต่อไป จากความรักความพอใจความชอบนั่นแหละ เมื่อเรายังละความรักความพอใจความชอบไม่ได้ มันก็ต้องมีภพใหม่เนี่ย ภพที่จะเกิดต่อไป โยมพอใจอะไรหลังจากการที่จะแตกสลายเนี่ย เช่นได้ยินเสียงพอใจในเสียง ในคนในสัตว์ อันนั้นแหละ มรณกาเลสุดท้ายก็ จิตนี้ก็ไปเกาะไปฝังสิ่งนั้นแล้วนั่นแหละเป็นที่เกิด ทำไมคน ไปเกิดเป็นช้างเป็นม้าเป็นวัวเป็นควายเป็นกระบือ เป็นงูเป็นกุ้งเป็นหอยเป็นปูเป็นปลาก็เพราะว่าจิตไปเกาะไปฝังในสิ่งเหล่านั้น เมื่อจิตเราไปเกาะไปฝังสิ่งเหล่านั้นแล้ว เราขอว่าเราอยากเกิดก็เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ นั้นพุทธเจ้าสอนให้สำรวมจิตระมัดระวังจิต อย่าให้จิตไปเกาะกับสิ่งเหล่านั้นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเกาะเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาพุทธเจ้าว่าดี เมื่อโยมเกาะสิ่งเหล่านี้แล้วโยมจะได้ มนุษย์และเทวดาหรือ ได้สมบัติที่ดี อันนี้คือการบอกบุญให้โยมเสียสละกัน เมื่อโยมเสียสละแล้วโยมก็จะได้สุคติของความเป็นมนุษย์ เคยเล่าไปหลายตอนเรื่อง <coughs> ผู้ให้ทานกับผู้ไม่ให้ทาน นะผู้ที่ให้ทานนั้นย่อม ไปเกิดในตระกูลที่ดีแล้วทานนั้นก็ย่อมส่งผลเพราะเขาไปเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ที่มีคนเคารพนับถือ มีอิสระมีอนาธิปมี อธิปไตยที่ใหญ่กว้างขวางเรียกว่าเป็นผู้มีอธิปไตยที่ใหญ่ในความเป็นมนุษย์เพราะผลอานิสงส์แห่งทาน แต่ผู้ไม่ให้ทานก็ไม่มีในสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ทานเหล่านี้ส่งผลไปถึงความเป็นเทวดา ก็เป็นเทวดาที่มีอานุภาพมาก นะ ถ้าไปเกิดเป็นพรหม นะนั่นไม่ไม่ไม่ก็เป็นพรหมที่มีอานุภาพมาก ไปเกิดเป็นพระก็เป็นพระที่มีเอกลาภมีอานุภาพมาก เห็นไหมผลแห่งทานเนี่ย แต่ถ้า <coughs> ไม่มีทาน พระเจ้ามันก็ไม่มีลาภไม่มีเอกลาภไม่มีอะไรที่เป็นอธิปไตย ยากจนเข็ญใจแร้นแค้นเหมือนอย่างที่กล่าวมา แม้แต่เสื้อผ้าอาหารการกินก็ยังลำบาก เมื่อทุกข์ยากอย่างนี้แล้ว ปัจจุบันก็ทุกข์ยากแล้วในภพหน้าก็ทุกข์ยากอีกอย่างเงี้ย นั่นญาติโยมหลายก็หมั่นให้ทานหมั่นบริจาคไป ให้กับพ่อกับแม่กับลูกกับหลานกับ สมณะพราหมณ์กับคนยากจนเข็ญใจ ให้ตามเหตุตามปัจจัย อันนี้แหละเป็นเหตุเป็นผลทำให้เราได้มนุษย์สมบัติที่ดี นะสมบัติของความเป็นมนุษย์อ่ะ ก็คือ เรามันให้ทานนะละความตนีนั่นเองเพราะความตนีเป็นมลทิน ทำให้จิตใจของตัวเองนั้นนะมัวหมอง คนตกนรกเพราะทรัพย์สมบัติของตัวเองนะแต่เมื่อเราให้ทานย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์เพราะทรัพย์ของตัวเอง อันนี้เราจะเห็นได้ว่าการมีการเสียสละมันต่างกันเห็นไหม มีแล้วยึดถือนี่ได้นรกสเดชานเปรตวิสัย มีแล้วปล่อยวางได้มนุษย์ที่ดีได้สวรรค์ที่ดีอย่างเงี้ย แต่ทานนั้นก็ให้ผลถึงแม้ว่าโยมจะตกนรกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ในนรกไม่มีไปไปกล่าวบอกแต่ว่าไปส่งผลถึงสัตว์เดรัจฉาน และก็เปรตวิสัยทานที่โยมให้ สัตว์เดรัจฉานนี่ก็เมื่อมีทานดีไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานคนก็เลี้ยงดี จะไปเกิดเป็นช้างม้าวัวควายลิง หรือว่าเป็นงูเป็นอะไรก็ตามแต่เขามีทานดี ก็จะถูกคนเลี้ยงดีเห็นไหมฮะ <coughs> ไปเกิดในตระกูลที่คนเลี้ยงดี อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอานิสงส์แห่งทานนะละความตนีนั่นเอง คราวนี้ภพหน้าภพนี้ชาตินี้ชาติหน้ามันเป็นของอยู่ด้วยกัน ชาตินี้ก็คือวันนี้แหละปีนี้แหละเดือนนี้แหละนะชาติหน้าก็คือหลังจากที่หมด บุญหมดวาสนาหมดอายุเรียกว่าได้ภพใหม่หรือชาติใหม่อย่างเงี้ย ในสมัยครั้งพุทธเจ้ามีพราหมณ์พูดกันว่าการเกิดนี่แหละทำให้บริสุทธิ์ชาตินี้ทุกข์ยากตายไปแล้วก็จะไปเกิดภพใหม่ก็จะได้บริสุทธิ์นะแต่พุทธเจ้าไม่ใช่ ถ้าชาตินี้ทุกข์ลำบากตายไปก็ต้องตกนรกทุกข์ลำบากนะ ชาตินี้สบายชาติหน้าก็จะได้สุคติเป็นที่สบายอย่างเงี้ย <coughs> มันก็บอกบอกเหตุเหมือนกัน ฉะนั้นเราทั้งหลายญาติโยม ภพนี้ภพหน้าชาตินี้ชาติหน้ามันก็เกี่ยวข้องกันนั่นแหละ พระองค์ทรงอธิบายเรื่องภพกับชาติไว้ใน อิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาทว่า เพราะมีชาติเป็นปัจจัย นะ ชรามรณะจึงมี คือแก่ตายจะมี ผมก็ทรงสาวต่อไปว่าเอาแล้ว แล้วภพนี่มาแล้วชาตินี่มาจากอะไรเพราะมีภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี ภพคือสถานที่เกิดอะ ถ้ามีที่เกิดแล้วการเกิดก็จะมียกอุปมาเหมือนพืชเหมือนข้าวเหมือนผัก ถ้ามีดินมีน้ำเอาไปปลูกแล้ว ถ้าต้นพืชเมล็ดพืชนั้นไม่เน่าไม่เสียสักพืชนั้นก็ต้องออกเนี่ย เหมือนกัน พระองค์ทรงตรัสว่าภพเป็นเหมือนผืนนาภพเป็นเหมือนกรรม นะภพเป็นเหมือนกรรม ภพเป็นเหมือนที่เกิด นะ ถ้ามีภพเป็นปัจจัยชาติก็จะมี อันนี้ในปฏิจจสมุปบาทอะ ภพเป็นของใครภพเป็นของใครนะ แต่สถานที่อย่างนี้มันมีของมันเรียกภพนี้ภพหน้า แล้วก็อธิบายต่อไปว่าแล้วภพ มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยจึงมีภพพระเจ้าเพราะอุปทาน คือความยึดมั่นนั่นแหละเองทำให้เกิดภพ เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมี แล้วอุปทานมีได้อย่างไร พระองค์ก็ทรงตรัสเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี ตัณหาคือความอยากไง ไม่อยากแล้วอุปทานความยึดจะมีเมื่อยึดแล้วภพจะมี เมื่อภพมีชาติจะมีเห็นไหมมันเป็นปฏิจจสมุปบาท เป็นเหมือนโดมิโนที่มันล้มเป็นแถบไป เหมือนกันปฏิสมุปบาทก็เป็นอย่างนี้แหละอาศัยจากสิ่งนี้มีมีมีก็มีไปจนสุดทาง แล้วถ้าดับก็ดับดับดับไปจนสุดทางอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้พระองค์ทรงเรียกว่าอาการจิต เอาเมื่อ ตัณหามาจากอะไรทำไมถึงให้เกิดตัณหาตัณหามาจากอารมณ์ที่เรียกว่าเวทนาสุขทุกข์เฉยๆแล้วเวทนามาจากอะไรมาจากผัสสะคือการกระทบ การกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เกิดผัสสะ นะ ผัสสะเกิดก็เวทนาก็เกิด แล้วก็ทรงตรัสต่อไปว่าแล้วเวทนามาจากอะไรมาจากสลายตนะคืออายตนะ ภายในหกภายนอกหกอายตนะแปลว่าตัวเชื่อมต่อก็เช่นตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี่เองเอาไว้เชื่อมต่อ อันนี้ อายตนะเป็นเหตุทำให้เกิดผัสสะ แล้วอายตนะนี่มาจากอะไรมาจากนามกับรูปนามกับรูปเป็นผู้สร้างตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือเรียกสร้างอายตนะเห็นไหม นามกับรูปมาจากอะไรนามจับกับรูปมาจากวิญญาณ วิญญาณมาจากอะไรวิญญาณมาจากสังขารสังขารมาจากอะไรมาจากอวิชชาคือความไม่รู้ อันนี้เป็นสายของการเกิดเพราะไม่รู้ก็เกิดสังขารสังขารแปลว่าการปรุงแต่ง ปรุงแต่งกายปรุงแต่งวาจาปรุงแต่งใจตามสภาพนั้นๆวิญญาณคือตัวรู้แจ้ง วิญญาณกับนามรูปมาเกาะกัน เมื่อที่ใดมีวิญญาณที่นั้นนามรูปก็จะมีที่ใดนามรูปไม่มีวิญญาณก็ไม่มี หมายความว่าที่ใดก็ตามถ้ารูปนี้แตกสลายวิญญาณก็ไปหาที่เกิดใหม่แล้วอย่างเงี้ย วิญญาณก็จะดับเหมือนกัน นี่วิญญาณขันธ์นะ แต่วิญญาณที่จะต้องไปเกิดใหม่ ที่เรียกเป็นภูตสัตว์หรือเป็นสัมภเวสีสัตว์มันก็จะมีของมันอย่างเงี้ย พระเจ้าทรงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธาตุหก มีธาตุดิน น้ำไฟลมอากาศธาตุและวิญญาณธาตุ ฉะนั้นในธาตุหกนี้ เป็นธาตุอย่างนี้นะแต่วิญญาณขันธ์นี้ต้องดับ ดับแล้วแตกสลายแล้วแต่วิญญาณธาตุ นะที่ที่มันมาเกาะเกี่ยวกับขันธ์ก็ไป ไปสร้างที่เกิดใหม่ หรือวิญญาณขันธ์เนี่ย เมื่อขณะที่ยังมีชีวิตอยู่วิญญาณขันธ์ห้ากับวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุเนี่ยเกาะกันอยู่ ไปเกาะฝังสิ่งใด ในกลิ่นในรสในเสียงในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์ก็เกิดความจับอกจับใจ อันนั้นแหละคือภพนั่นแหละคือชาตินั่นแหละคือที่เกิดอย่างเงี้ย ทรงยกตัวอย่างไว้มากมายเมื่อวานก็ยกตัวอย่างเช่นติดสะติดใจในเสื้อผ้าก็ตายไปเกิดเป็นเลนอย่างเงี้ย หรือยกตัวอย่าง นิโคนาตบท เรียนอย่างแบบโค เห็นโคโดนเดินก็เดินตามโคกินหญ้าอย่างโค นอนอย่างโคพอใจในความเป็นโค นะพระเจ้าก็ว่าเมื่อจิตใจเกาะฝังอย่างนี้ตายไปก็จึงได้อัตภาพเป็นโคนี่นะ พอใจในสุนัขสั่งสมเรื่องสุนัขพอใจเรื่องกับสุนัขกิริยาของสุนัข การเห่าหอนของสุนัข จับอกจับใจในสัตว์เหล่านี้แล้วตายไปเขาก็จะได้อัตภาพเป็นสุนัข อย่างเงี้ย นี่คือการพอใจในโลกของความที่เราเป็นมนุษย์ ไปเกาะไปฝังสิ่งนั้นแล้วพอกายนี้แตกสลาย วิญญาณ นะก็ไปเกาะนามรูปแล้วก็ไปปรุงแต่งขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ย อย่างใครอ่ะกุมภโคสกะเศรษฐี เห็น เห็นเศรษฐีชื่อว่าโคสกะนะนะ แจกเอาเอาอาหารแบ่งให้สุนัขอาหารให้ตัวเองกินกับอาหารที่ให้สุนัขก็อันเดียวกัน จิตก็คิดว่าแม้สุนัขนี่ดีมีบุญได้อยู่กับเศรษฐีเลี้ยง อาหารกินก็เหมือนเราเลยนะจิตใจเกาะคิดอย่างนี้ ตกกลางคืนธาตุไม่ทำงานตายแตกสลายไปไปเกิดเป็นลูกสุนัขอย่างเงี้ย อันเนี้ยภพหน้า ฉะนั้นเมื่อเราตายแล้วมีภพหน้าแน่นอนและก็มีชาติหน้าแน่นอน ส่วนจะเป็นอะไรก็ขึ้นอยู่กับการวางจิตของผู้นั้นอย่างเงี้ย ฉะนั้นพระเจ้าทรงตรัสไว้อย่างต่ำสุดก็คือเป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อมีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นอย่างดีแล้ว เขาจะเกิดอีกเจ็ดครั้ง นะ เรียกเป็นโสดาบันชั้นต้นๆมีศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์และก็มีศีล อันเนี้ยจะทำให้เขาเกิดเจ็ดครั้งได้ ฉะนั้นเราทั้งหลายญาติโยมเมื่อรู้ว่าเราจะต้องเกิดอ่ะ ก็สร้างสิ่งที่จะเกิดด้วยเหตุปัจจัยที่พระเจ้าสอนหนึ่งมันให้ทาน สมาทานศีลและเจริญสมถภาวนา เมื่อเราทำอยู่ทั้งสามอย่างมีทานมีศีลมีภาวนา พระเจ้าก็พึงหวังได้เลยว่าเป็นมนุษย์สมบัติที่ดี หรือแม้ เช่นนั้นอาจจะได้เป็น อนาคามีหรือเป็นพระอรหันต์ก่อนตายกึ่งอายุนี้อย่างนี้เป็นต้นนะ อันดีชั่วเนี่ยเราทำความดีไว้เสมอเสมอภพที่ดีย่อมปรากฏแก่เรา คือสถานที่เกิดที่ดีนะ แต่เมื่อเราทำไม่ดีภพที่ไม่ดีก็ปรากฏแน่นอนนะ ฉะนั้นเมื่อเราเติบใหญ่โตขึ้นมาแล้วได้เห็นทั้งสิ่งทั้งหลายทั้งดีทั้งชั่วแล้ว ก็เลือกทำแต่สิ่งที่ดี เพราะความชั่วทำให้ตัวเองเดือดร้อนผู้อื่นก็เดือดร้อน ถ้าได้พบได้ที่เกิดไม่ดีก็อย่าไปทำ ก็ทำแต่สิ่งที่ดีๆ เช่นการสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจนะ สำรวมกายก็เว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามสำรวมวาจาเว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบ สำรวมใจเว้นจากความโลภความคิดพยาบาทความคิดเบียดเบียน ก็ให้มาอยู่กับลมอยู่กับกายเสียอย่างเนี้ย ภพใหม่ที่ดีย่อมเกิดขึ้นกับเรา แต่ถ้าเราไม่สำรวมอย่างนี้ก็ไปทั่วทิศทั่วแดน ศีลข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ไม่มีก็ไปได้นรกสเดชานเปรตวิสัยอย่างเงี้ย อันนี้แหละคือที่เกิด ฉะนั้นเราตายไปจะต้องเกิด ยกเว้นแต่เป็นพระอรหันต์ พระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก อานิสงส์ของการเจริญอานาปานสติ สองอย่างคือหนึ่ง ถ้ายังมีสังโยชน์ยังละไม่ไม่หมดก็จะเป็นอนาคามี คือไปเกิดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ สองเป็นพระอรหันต์ก่อนตายหรืออาจจะหลังตาย นะทีนี้พระองค์ทรงสอนให้เราว่าการมีสติอยู่กับลมหายใจมีอานิสงส์ใหญ่อย่างนี้นะ เมื่อเราเข้าใจแล้วการเกิดทุกข์เป็นทุกข์ล่ำไปว่าต้องแก่เจ็บตายแล้วก็วางความพอใจในการเกิดซะ มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างเงี้ย เอามาว่ามันก็สุขแล้วนะเป็นความดีที่สุขแล้วก็เป็นภพที่ดีอยู่แล้ว ถ้าเราอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกบ่อยๆเนี่ย องค์ทรงค้ำประกันให้เลยว่าจะเป็นอนาคามีอย่างเงี้ยหรือเป็นพระอรหันต์ อันนี้ทรงพยากรณ์ไว้เลยแต่ขอให้โยมทำบ่อยๆจนถึงขนาดพระเจ้าทรงให้กำลังใจแก่ภิกษุแก่ญาติโยมหลายว่าภิกษุ ถึงแม้เธอจะมีสติรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก เพียงแค่ลัดนิ้วมือเดียว ก็เพียงพอแก่การบิณฑบาต ข้าวของชาวแว่นแคว้นนะ จะเปลือยกล่าวไปใหญ่ที่เธอทำให้มากทำให้บ่อยซึ่งอานาปานสติ เห็นไหมฮะ อันญาโยมก็ทำเลยนะ ทอทอทอทำทันทีทำบ่อยๆเมื่อจิตนี้ฟุ้งซ่านเมื่อไหร่โอ้ยพอพอพอมานั่งสมาธิ หายใจเข้ายาวหายใจออกยาวนะให้สติรู้ว่ามันเข้ามันออก โยมทำเรื่อยๆทำบ่อยๆโยมจะเก่ง มันเหมือนนายขมังธนูซ้อมยิงหุ่นฟาง ตอนแรกก็ยิงหุ่นฟาง ยิงไปบ่อยๆทุกวันทุกวันยิงแม่นนะเข้าก็ยิงหุ่นบินนะ เอาอะไรเฟี้ยงมาเนี่ยยิงถูกหมดเห็นไหม ก็จะนี่ฉันใดก็ฉันนั้นแหละเมื่อเราเจริญอานาปานสติจิตจะมาทางซ้ายทางขวาไปทางซ้ายทางขวารู้หมดเลย นะพระเจ้าฝึกอานาปานสติแล้ว ลูกศรจะมาจากทิศทั้งแปดก็รับได้หมดใช่ไหม อันวิธีเจริญอานาปานสติยังทรงสอนไว้อีกว่า ทรงอุปมาเหมือนบุรุษ ช่างกลึง ดึงเชือกสาวเข้ายาวสาวออกยาว สาวเข้าสั้นกับสาวออกสั้นในวิธีสอนนะ หรือทรงอุปมาทำจิตให้ อยู่กับลมรู้กับประมาณของตัวเองเหมือนกำลูกไก่ไว้ในกำมือ ถ้ากำแน่นลูกไก่ก็จะตาย ถ้ากำหลวมลูกไก่จะออกทำยังไงให้พอดีพอดีที่ลูกไก่ไม่ตาย นี่แหละภิกษุหลายเธอจงหาความสมดุลแห่งธรรมคือลมหายใจนี่แหละ ให้พอเหมาะกับธาตุขันธ์ของตัวเอง แล้วอานาปานสติจะทำให้เธอนั้น มีความสุข ตาก็ไม่ปวดนะ เมื่อมีสติอยู่กับลมได้ดีเข้มแข็งตัวจะไม่โยกโคลง จะละเสียได้ซึ่งกรรมทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นกรรมทางกายทางวาจาทางใจเพราะ มีอานาปานสติใช่ไหมฮะ ถ้าเจริญอย่างนี้ภพหน้าดีแน่นอน แต่ถ้าไม่เจริญอย่างนี้ภพหน้าไม่ดี นะได้สุคติที่ไม่ดี นะได้ทุกขตินะไม่ได้สุคติสุคติแปลว่าดีถ้าทุกขติแปลว่าไม่ดีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ มันเป็นภาษาไทยอะโยม มันก็เหมือนอโหสิกรรมมันก็เป็นกิริยาเฉยๆเป็นกิริยาในอักขยาต อโหสิแปลว่าได้เป็นแล้วได้มีแล้วใช่ไหม มันเป็นกิริยามาพูดเฉยๆยังไม่ได้เอา กรรมเอาตัวบุคคลมากระทำเราต้องใช้ว่า อันว่าบุคคลนี้ได้กระทำแล้วซึ่งกรรม ทางกายทางวาจาทางใจอย่างเงี้ย อันนี้จะถูกแต่คราวนี้ถ้าเราจะใช้อโหสิกรรมมันเป็นคำใช้กิริยา เอามาว่าเออขออภัยนะนะ ที่กรรมเกิดขึ้นทางกายทางวาจาแต่ว่ามันตรงตัวนะไม่ต้องไปว่าอโหสิกรรมก็ได้ แต่เราก็ติดปากกันอโหสิกรรมนี่ไงก็เหมือน โยมข้ามทางลายม้าโยมก็บอกข้ามทางม้าลายใช่ไหม เอาลายของม้ามาเขียน ก็เลยข้ามทาง ม้าลาย ภาษาไทยแท้ที่จริงก็ข้ามทางลายม้าตรงที่มันขี่ลายไว้นะ เหมือนลูกหมาน้อยอย่างเงี้ย หมาน้อยมันไม่มีลูกนะ มันต้องว่าแม่ลูกหมาหรือ ลูกของแม่หมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ภาษาเราก็พูดแบบมันฟังแบบ อะไร เข้าใจสับสนเหมือนกัน เหมือนผ้าเปียกน้ำผ้ามันไม่เปียกน้ำมันต้องบอกว่าน้ำเปียกผ้าเห็นไหมฮะ ภาษาไทยบางทีพูดกลับทำให้เราไขว้เข ไขว้เขวไป เหมือนจุดธูปเทียน นะขอเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนพอเขาไปจุดธูปก่อนเออไม่ใช่ไม่ใช่ต้องจุดเทียนก่อนเห็นไหม คำพูดกับการกระทำไม่ตรงกัน นะถ้าบอกจุดธูปก่อนก็จุดธูปก่อนเลยถ้าบอกว่าจุดเทียนก่อนก็จุดเทียนก่อนมันถึงจะถูกต้องอย่างเงี้ย เหมือนกับมีลูกมีเต้า มันต้องมีเต้าก่อนแล้วถึงจะมีลูกนะ เรื่องเต้าเรื่องถันนี่ก็เกิดขึ้นในพระเจ้าก็บอกว่า นมจากถัน นมจากเต้านมจากต้นนะ นมจากถันนี่คือถันของมารดา บุตรดื่มเลือดของมารดา ส่วนนมจากเต้าคือนมของโคนะ ส่วนนมจากต้นก็เป็นประเภทนมถั่วเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อันนี้บางทีเราพูดกับสลับกันมันก็เลย ทำให้ความหมาย ไม่เคลียร์นะ แต่ก็สังคมก็มักพูดอย่างนี้พูดตรงๆก็ไม่ไม่ไม่ชอบ น้ำเปียกผ้านะโอ้ระวังให้ดีนะเดี๋ยวน้ำเปียกผ้าระวังนะระวังนะเดี๋ยวผ้าเปียกน้ำเห็นไหมเราจะพูดกันอย่างนี้ นั้นธรรมะของเรามันไม่ได้กลับกันอย่างนั้นโยมมันพูดตรงๆนะพูดตรงไปตรงมาอย่างนี้นะ วันนี้ก็ขออนุโมทนากับโยมที่ตื่นขึ้นมามีทั้งหมดสิบท่านด้วยกัน โยมมีความภาคเพียรโยมมีความขยันฟังบ่อยๆ ฟังไปเรื่อยๆ อาตมาก็จะพยายามร้อยเรียงคำสอนของพระพุทธเจ้า ในหลายๆมิตินะมิติแบบง่ายๆเลยมิติแบบยากๆมิติแบบซับซ้อนนะ แต่จะซับซ้อนลึกซึ้งขนาดไหนอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ก็ขออนุโมทนาขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญในธรรม ขอเจริญพร